ขอต้อนรับเข้าสู่ CodeCaster นะครับ ซึ่ง Channel ของเราเนี่ย จะคล้ายๆกับการ cast เกมนะ แต่จะเปลี่ยนเป็น cast โค้ดแทน จะคีย์โค้ดให้ดูนั่นแหละนะครับ แล้วก็สอนไปด้วย โดยในครั้งแรกที่เรามาเจอกันเนี่ย เราจะเริ่มสอนที่ React นะครับ โดยเราจะสอนผ่านตัว Create React App นะครับ โดยในช่วงไม่กี่ปีมานี้เนี่ย เราถ้าอยู่ในสายงานโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับ ก็คงจะเคยได้ยินเรื่องราวของ React เคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแหละ เพราะว่ามันถูกปล่อยออกมาจากตัวพ่อเลยก็คือตัวถูกปล่อยมาจาก Facebook นะครับ โดย React จะเป็น อ่าเขาเรียกกันว่าเป็น Library javascript Library นะครับสำหรับการ render view ออกมา โดยคนที่เคยจะไปศึกษามันเนี่ย ก็คงจะได้ลองเข้าเว็บ tutorial มากนะครับ ก็จะเห็นว่า syntax มันค่อนข้างแปลกใหม่ ไม่คุ้นตานะครับ โดยที่มันแปลกเนี่ย ส่วนหนึ่งคือมันแปลกเพราะมันเป็น ECMAScript นะครับ เป็น อี เอส หก อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเขียนการ import มี component มี class มี syntax หน้าตาแปลกๆ ซึ่งก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นกันในตอนต่อๆไปของในตัว channel เรานะฮะ โดยการสอนนี้เนี่ย คาดว่าจะเหมาะกับคนที่อยากศึกษา React นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่า Developer ที่เคยเขียน javascript อื่น อื่นๆ เช่น Angular หรืออะไรก็ได้นะฮะ ก็ก็ว่ากันก็ลองได้ พี เอช พี Java อะไรมาเนี่ย ก็คืออยากให้มีพื้นฐานความรู้ในการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของ อ่า javascript เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส ที่เป็นพื้นฐานการทำเว็บไซต์นะฮะ ก็มีความรู้อยู่ก็จะดีฮะ ก็จะเข้าใจตัวบทความ เอ๊ะ เข้าใจตัวการสอนเนี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อาจจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมขอข้ามการลง เอ็น พี เอ็ม การลงโหนดไปนะครับ ก็ไปศึกษาวิธีลงกันเองนะครับใน Google เราจะเริ่มต้นด้วยการลงตัว Create React App นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับ อ่ะ ขอลงก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยพูด ก็ต้อง install เป็น global นะฮะ อ่ะ เราลืม sudo นะครับ ในตัว Create React App นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยสร้างโปรเจกต์ React ที่มันค่อนข้างพร้อมแล้วแหละ ผมคิดว่ามันเหมาะมากกับการศึกษาเบื้องต้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องลงอะไรเยอะเลย มันค่อนข้างใช้งานได้แล้ว อ่า ตอนนี้เราลง Create React App มาเสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์เข้ามาได้ Create React App นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ Code CodeCasterTH ขีด React นะครับ อันนี้ขอตั้งชื่อโปรเจกต์อย่างนี้นะครับ อ่า ก็รอมันลงไปนะฮะ อันนี้คาดว่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ไม่นานมาก แต่ว่าข้อดีก็คือมันจะสามารถรันขึ้นมาใช้งานได้ทันทีนะครับ เหมาะกับการศึกษา จะว่าไปสำหรับ เอ่อ channel นี้นะครับ การ การที่เราจะมาเริ่มต้นเรียนกันอย่างนี้เนี่ย มองอีกมุมนึงมันก็ ก็ยังเรียนได้นะครับ สำหรับคนที่เขียน React เป็นอยู่แล้ว เพราะว่า อ่า แบบบางทีเราเข้าไปทำงานในบริษัทในทีมอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีคนอื่นที่เขาขึ้นโปรเจกต์ React มาแล้วอ่ะ เออ แล้วอาจเราอาจจะโดน assign งานเข้าไปแก้ไปปรับปรุงไปเพิ่มฟีเจอร์อะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ยากมากจนทำไม่ได้ แต่ว่าบางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้ว่า เออ ลึกๆแล้วมันเริ่มต้นมาได้ยังไง มันทำงานยังไง ไฟล์แรกของโปรเจกต์มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็คงจะได้ดูกัน ถ้ามีเวลาและมีโอกาสนะครับ ก็อาจจะมีการสอนอย่างอื่นบ้างนอกจาก React อาจจะข้ามไป Webpack ไป อี เอส หก ไป ซี เอส เอส นู่นนี่นั่นนะครับ ก็แล้วแต่เวลาจะสะดวก นานมาก อ่า เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ node module นั้นผิดนะฮะ ที่ผมรอบที่แล้วผมพิมพ์ผิดไว้ ขออนุญาตลบก่อนนะ อ่ะ เราก็จะได้โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรามานะครับ เราก็เข้าไป จากตามที่เขาบอกด้านบนนี่นะฮะ เราสามารถพิมพ์ npm start เพื่อเริ่มตัวงานของเราได้เลย ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ พอ npm start ปั๊บ อ่า นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ การ initial project ขึ้นมาด้วย create React App นะครับ ผมก็ขออนุญาต เปิดตัวโค้ดขึ้นมานะครับ อ่า โดยตัว Editor ที่เราใช้นะครับ เราจะใช้ Visual Studio Code ซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเยี่ยมยอดที่สุดแล้วสำหรับการเขียน React แต่ก่อนก็ใช้ Atom นะฮะ แต่ก็เปลี่ยนมา เพราะรู้สึกมันดีกว่ามากเลย อ๋อ โอเค เรารันทิ้งไปแล้วนี่เนาะ รู้สึกผมจะลืม Ctrl C นะ ไปกด Ctrl Z เข้า background ไปซะ อ่า ยังไงดีแล้วเนี่ย อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ เกิดการผิดพลาด ขอเข้าไปใหม่นะครับ อ่ะ โอเค npm start กันใหม่ อ่ะ ตัว development server ก็ start อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือโปรด เอ้ย เปิด เปิดตัวโปรเจกต์ที่ Create React App สร้างมาให้นะฮะ จะสังเกตเห็นว่า ไฟล์ต่างๆที่ได้มาเนี่ย ก็จะได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไล่ดูไฟล์ดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง เริ่มด้วย package dot json อันนี้นะฮะ เป็น เป็นไฟล์พื้นฐานของที่เป็น Node App นะครับ ก็คือจะมีบอกชื่อโปรเจกต์ เวอร์ชัน dependency นู่นนี่นั่นนะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีการใช้ React กับ React ขีด ดอม นะครับ มีการเรียกสคริปต์ start เมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะ ที่เราใช้ start มาขึ้นมา ผมว่าเราไปดูกันที่ source ดีกว่านะครับ อ่ะ แน่นอนมันเป็นหน้าเว็บ เพราะงั้นตัวที่เปิดมันนะครับ ต้องเป็น index ไฟล์ index อันนี้เขาจะวางไว้ให้อยู่ในโฟลเดอร์ public นะฮะ index dot html จะสังเกตว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลยนี่นา ทำไมมันกลายเป็นหน้าเว็บนี้มาให้เราได้ล่ะนะฮะ ก็จะต้องอธิบายต่อ สังเกตตรงนี้นะครับว่าในตัว body ของหน้าเว็บเนี่ยมันมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือมี div ตัวหนึ่งนะฮะที่มี ไอ ดี ว่า root เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันทำงานได้ โอเคอ่าเราก็จะมาต่อกันที่ไฟล์ index dot js นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกับตัวเริ่มต้นจับ start เอาตัว React เราแปะเข้าไปที่ root เมื่อกี้นะฮะ สังเกตเห็นว่านี่มันจะมีการพูดถึง get document get element by id นะฮะ id root ก็คือหมายถึงปุ๊บ div ก้อนนี้ ตัวนี้จะเป็น React ดี โอ เอ็ม นะฮะ ซึ่งมีหน้าที่ในการวาด render render ตัว React Component ต่างๆ ทั้งหลายแหล่เนี่ย ลงไปใน เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันกำลัง render component ที่ชื่อว่า app เข้าไปใน element ที่มี ไอ ดี root นะฮะ ก็คือตัวหน้าหลักเมื่อกี้ของเรานี่แหละ ส่วน syntax ข้างบนเนี่ย ก็คือการ import ต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับการเขียนโปรแกรมภาษาอื่นๆ ที่ต้องมีการ import อันนี้มันจะเป็น อี เอส หก สไตล์นะฮะ เอ เป็นของ javascript เขาก็เขาก็จะใช้วิธีการ import แบบนี้ สิ่งต่อมาที่เราต้องไล่เข้าไปดูเนี่ยก็คือตัวแอปนะครับว่า เอ้ย มันกำลัง render แอป แล้วแอปหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ก็ขออนุญาตเข้าไปดู อ่า ตรงนี้นะฮะ เราจะเริ่มเห็น ดูครั้งแรกนี่จะงงว่า เอ้ย มันคืออะไร ทำไมมันออกมาเป็นหน้าเว็บแบบนี้ได้วะ ขออนุญาตจัดจอนิดนึงนะครับ อ่า เราเราจะเห็นว่าแอปเนี่ย เป็นคลาส JavaScript เดี๋ยวนี้มีคลาสนะครับ แอปเนี่ยเป็นคลาสที่ extend มาจาก component ซึ่ง component เอามาจาก อ่า library ของ React นะครับ โดย syntax ว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย มีชื่อ มีปีกกา เดี๋ยวเราไว้ที่หลังนะครับ ยังไม่ต้องสนใจมันมาก เนี่ยครับ คือ อันนี้คือ React Component นะครับ React Component เนี่ย จุดสังเกตหลักก็คือ ทุก Component จะต้องมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า render นะครับ แล้วก็ต้องฟังก์ชัน render เนี้ยก็จะ return สิ่งที่เรียกว่า เจ เอส เอ็กซ์ เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็จะหน้าตาเหมือนคล้ายๆ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอช ที เอ็ม แอล แต่มันคล้ายนะครับ มันคล้ายมาก จุดแตกต่างชัดๆที่เห็นนะครับ ก็คือมันจะไม่มี class ฮะ มันจะเป็นใช้ชื่อว่า class name เพราะว่าไอตัว เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยครับ มันจะถูกแปลงไปเป็น javascript ซึ่งคำว่า class เห็นไหมครับ คำว่า class ใน เอช ที เอ็ม แอล เนี่ย มันไปทับกับ reserved word ของ javascript เหมือนกัน เจ เอส เอ็กซ์ ก็เลยต้องกลายเป็นคำว่า class name ซึ่งสิ่งที่เราเห็นเป็น tag div image เอช สอง tag p อะไรเนี่ยฮะ ก็คือสิ่งที่จะวาดออกมาเป็นหน้าจอในเว็บ เอช ที เอ็ม แอล ให้เราเห็นนะฮะ ตัว Create React App เองเนี่ย มันทำเรื่องการ watch มาแล้ว watch เวลาเราแก้ไขโค้ดมันจะ refresh หน้าอัตโนมัตินะครับ เช่นสมมุติเราแก้ไขปึ๊บ อ่า กด save นะครับ พอดี อ่า ขออนุญาตปิด Auto Save ของ Visual Studio Code นะฮะ ซึ่งมันค่อนข้างเร็วมากเลย สมมติผมลบ save เห็นไหมครับ หน้าเว็บจะแก้ไขทันทีปึ๊บ อ่า เร็ว ถือว่าเร็วมากนะฮะ อันนี้ อันนี้ก็คือหน้าที่พื้นฐานก็คือบอกว่า component นี้จะ render เอช ที เอ็ม แอล อะไรออกมานะฮะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับความรู้สึกปกติ ที่เราเขียนโปรแกรมเดิมๆกันมาที่มันจะเหมือนกับเราต้องสั่งให้มันทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นสเต็ปนะ แบบนั้นเรียกว่า imperative แต่ว่าใน React เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเขียนกันเขาเรียกว่า declarative เหมือนกับเราประกาศไว้ก่อนว่า เออ มันจะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งตรงเนี้ยเรา มันก็เหมือนกับการประกาศว่า component app นะ จะ render ของออกมาแบบนี้จบ เป็นการแบบแบ่งชั้น แบ่ง layer อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า สมมติเราลบ image ออกปึ๊บ ซี เอส เอส มายังไงนะ ซี เอส เอส การใช้ ซี เอส เอส ใน React เนี่ย มันจะผ่านเรื่องของ Webpack ซึ่งเราจะพูดถึงกันในคงจะอีกนานเลยแหละกว่าเราจะมาพูดถึงกัน แต่โดยเบื้องต้นคือเราจะ import มันเข้ามานะครับ แล้วก็เรียกใช้ผ่านทาง class name เราไปดูไฟล์ ซี เอส เอส กันนะครับ ไฟล์ ซี เอส เอส เนี่ยก็จะเห็นว่าก็เป็น ซี เอส เอส ธรรมดาไม่มีอะไร แต่มันจะถูกความจริงมันถูกโหลดเข้ามาผ่าน Style Loader ของ Webpack นะฮะซึ่งคร่าวๆคือมันมีมันเป็น Webpack เนี่ยทำหน้าที่โหลด โหลดนู่นโหลดนี่โหลด javascript โหลด Style ซี เอส เอส ต่างๆเข้ามาในแอปเรา ซึ่งในบางส่วนมันสามารถทำให้งานพัฒนาเราเร็วขึ้น ตัวอย่างเช่นนะครับผมจะเปลี่ยนสีของตัวแอป header นี้นะฮะอ่ะสมมติผมเปลี่ยนสีจาก white เป็น red save จะเห็นว่าบางอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ทันทีโดยหน้าเว็บไม่ต้อง refresh นะฮะอ๋อไม่ใช่เนี่ยฮะก็คือตัว นี่นะฮะก็คือตัวพื้นฐานของ ซี เอส เอส ที่เราเอามาใช้กับ React App นะฮะ ซึ่งตอนนี้ episode นี้คงจะต้องขอจบเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็คือเรามาขึ้นโปรเจกต์ Start Project ให้ดูแล้ว เรามาขึ้นโปรเจกต์ให้ดูแล้ว มีการมีโค้ดออกมาให้เราได้แก้ไขได้นะฮะ ก็คงต้องขอจบก่อน แล้วเดี๋ยวตอนหน้าเรามาต่อกันที่ เราจะสร้าง component ขึ้นมาเองยังไงนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ